ข้อคิดหนุนใจ
แย้งหัวชนฝา คำโต้แย้งเรื่องของพระคริสต์ที่ผู้เขียนได้ยินบ่อยที่สุดอย่างหนึ่งก็คือ ทำไมพระเจ้าถึงมีทางไปสวรรค์ให้มนุษย์แค่ทางเดียว ทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี เพราะฉะนั้นก็ไม่เกี่ยวว่าเราจะมีความเชื่อแบบไหน ผู้เขียนเรียกข้อโต้แย้งแบบนี้ว่า ดื้อหัวชนฝา ยิ่งสมัยนี้ประเทศอเมริกาเป็นประเทศที่ได้ชื่อว่าหล่อหลอมทุกชาติเข้าด้วยกัน ข้อโต้แย้งแบบนี้ก็ได้ยินบ่อยขึ้น เพราะว่าเราไม่มีศาสนาประจำชาติ และประเทศอเมริกาก็มีหลากหลายเชื้อชาติ การยอมรับความแตกต่างของผู้อื่น จึงเป็นคำสำคัญของยุคนี้ บางคนเชื่อว่าการยอมรับความแตกต่างทางความเชื่อ หมายถึงว่าความเชื่อทุกอย่างเสมอภาคกัน ซึ่งผู้เขียนไม่เห็นด้วย ดังนั้น ถ้ามีคนพูดว่าพระเยซูเป็นทางเดียว ก็จะถูกมองว่าเป็นคนไม่ดี ใจแคบ ปีเตอร์คริปเคยพูดแบบทีเล่นทีจริงว่า ถ้ามีคนบอกว่าเรามีความเชื่อแบบยึดหลักพระคัมภีร์เดิมอย่างเคร่งครัด ก็ถือว่าเป็นคำด่าได้เลย การที่เราเชื่อว่ามีทางเดียวที่นำไปสู่ความรอด ก็เหมือนเรากำลังให้ร้าย สิ่งที่คนทั้งชาตินิยม เช่น กีฬาเบสบอล ฮอทดอก พายแอปเปิล หรือแม้กระทั่งความเป็นแม่ บางคนถามว่าพระเจ้าแบบไหนกันที่มีจิตใจแคบแบบนี้ ซึ่งการถามแบบนี้ก็เป็นการกล่าวหาพระเจ้าอย่างร้ายแรง เพราะเป็นการพูดเป็นนัยๆว่าพระเจ้าไม่ได้ทำอะไรมากพอที่จะช่วยมนุษย์ให้รอด สำหรับผู้เขียนแล้ว คำตอบเดียวของข้อโต้แย้งแบบหัวชนฝานี้ก็คือ องค์พระเจ้าผู้เดียว ผู้ส่งให้พระบุตรเสด็จมาบังเกิดเป็นมนุษย์ เพื่อให้เราได้รับความรอด พระเยซูพระบุตรไม่ได้เสด็จลงมาบนโลกนี้เพื่อพิพากษาลงโทษ แต่เพื่อช่วยเราให้รอด พระองค์ทรงถูกปฏิเสธ ด่าว่าเยาะเย้ย ทรมาน และทรงถูกฆ่าในที่สุด และพระเจ้าทรงยอมรับการกระทำเหล่านั้นต่อพระบุตรของพระองค์ เพื่อเป็นการไถ่โทษให้กับมนุษย์ ไม่เว้นแม้แต่คนที่ฆ่าพระองค์ แทนที่พระองค์จะทรงลงโทษ พระองค์กลับยื่นการยกโทษให้กับมนุษย์ เพียงแต่พวกเขาเชื่อในพระบุตรของพระองค์ นมัสการและรับใช้พระองค์แต่ผู้เดียว อย่างนี้เราจะบอกว่าพระองค์ทรงปราศจากความรักและโหดเหี้ยมหรือ มีอะไรที่พระองค์จะทรงทำได้มากกว่านี้อีกเล่า
ติดตามข้อคิดหนุนใจได้ทุกวันที่ YouTube Channel คริสตจักรพระพรเชียงใหม่